Hino Dominator FC เก้า J หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ปี หกสิบ นะครับผม แอร์เย็นนะครับผม พื้นเก๋งไม่ผุนะครับ เครื่องดี สภาพดีพร้อมใช้งานครับ ขาย แปดแสนเก้าหมื่น บาทครับผม ใช้ระบบไฟ แอล อี ดี รอบคันนะครับผม ช่วงล่างดี แคสซีไม่บวมไม่ผุครับ บรรทุกได้ ห้าสิบสอง ตันครับ เสริมโช้คบรรทุกครับ ยาว ห้าจุดห้า เมตรนะครับ ไม่รวมท้ายลาดนะครับผม สนใจ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด สอง สี่ หนึ่ง เก้า สาม นะครับผม โทรมานะครับผม ขอบคุณครับผม